โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าโบเกมโชว์ยอดฮิตโอเคนะทุกคนก็วันนี้ <coughs> มาเกมที่เราจะมาเล่นก็คือบาคโบนะฮะบาคโบ เดี๋ยวแล้วกันนะสำหรับบาคโบวันนี้ทุน ยี่สิบ เค ฮะน้องๆ ก็สำหรับเกมนี้ฮะ เล่นง่ายๆเหมือนบาคาร่าฮะนับแต้มรวม สองลูกเต๋าสองลูกแต้มไหนฝั่งไหนรวมแล้วเยอะกว่าก็รับไปเลยครับฝั่งนั้น ก็ชนะไปเลย มา ยังไม่ดูสกงสกอร์มาแรกขอลองยับเล่นๆก่อนแล้วกันนะ ยังไม่ดูสกอร์ไม่เช็คอะไรเลยนะ ยับเล่นก็ผมชอบตรงที่ว่า <laughs> มันไม่ต้องมานั่งรอสับไพ่อะทุกคนมันเล่นได้เรื่อยๆเลยอะเปลี่ยน dealer แล้วแจกเรื่อยๆเลยไม่ต้องมานั่งรอสับไพ่อะเสมอไป เสมอไปเสมอไหมไม่เสมออะทุกคนกินนิ่มโอ้โหไม้แรกผ่านฉลุยก่อน เอา ไปลงแล้วตานี้ มาเมื่อไม้แรกผ่านฉลุยอะไม้ต่อไปคงต้องไฟไหม้สบงแล้วใส่ จัดหนักเลยดีไหมเนี่ยทุกคน เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเอากำไรเล่นไปก่อนแล้วกันนะ ค่อยยับก็ถึงเราจะมีทุนมากฮะแต่ผมแนะนำเลยว่าใช้กำไรเล่นดีที่สุดฮะ อย่าโลภฮะอย่าโลภ กฎการเล่นคืออย่าโลภทุกคนไปต่อมา ปึ๊บเออเฮ้ยเสมอไปก่อนตานี้รู้เรื่อง เสมอไปก่อนไอ้น้อง เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ เอาเสมอมา กลัวนะ เปิดแล้วน่ากลัวนะ เอ้าไม่ทันมัวแต่ มัวแต่พูดมากดูสกอร์ดูสกอร์ไม่ทัน รอเอาใหม่เอาใหม่ไม่ทันไม่เป็นไร ถ้าผมทันผมจะลงน้ำเงินนะตาเนี่ย โดน <laughs> ถ้าทันก็โดนตอนนี้ เอาวะถือว่าเป็นดวงของเรานะฮะไม่ได้ลงก็คือไม่ทันนะถือว่าเป็นดวงของเรา
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
เอ๊มา ไปลุยฮะ จัดน้ำเงินมาสวยๆก่อนสักทีสิ ตั้งค่ากล้องหน่อยไหมแบบว่า มา หกมาสวยครับแบบนี้เข้าอะไรก็กินนิ่มเออต้องแบบนั้นสิลูกพ่อ สวยมากสวยมากสวยที่สุด แบบนี้ได้อยู่ฮะ ได้ทั้งวันแบบนี้ได้ทั้งวันมาเถอะสปักเกอร์ได้ทั้งวันนะแบบนี้ เอสกอร์ ชอบน้ำเงินอยู่เลยอะตอนเนี้ยขอตามน้ำเงินไปอีกทีแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราจะสะสมกำไรไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่อที่ว่า ถ้าเรามีกำไรมากพอแล้วเนี่ย เราจะลงเหม่งๆไปเลยตอนละ สิบ เค ยี่สิบ เค ก็ว่ากันไปฮะ แต่ขอให้มีกำไรก่อนหกมา หกมาถึงจะชนะ โอ้โห หกมาก็แพ้ว่ะ หกมาก็ไม่ชนะ
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
อะไรมาเมื่อกี้โดนไปฮะ โอเคขอแก้มือคืนแล้วกันนะฮะ ไป ไม้นี้จัดไป อย่าให้เสีย เหม่งเหม่งรอบที่หนึ่ง เหม่งเหม่งรอบที่หนึ่ง โอ้ยหกมาแบบนี้เอาเรื่อง โอ้โหเขาก็หกว่ะ เราขอแต่เออห้ากินนิ่ม
What?
เข้าหนึ่งไปเข้าเออ ยาวอะแบบนี้ยาว
Congratulations!
เนี่ยฮะก็เล่นง่ายๆฮะมันมันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องมานั่งรอสับไพ่อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ น่าเบื่อทุกคน อ่ะโอเค ยับไปยับไปเราเริ่มเพิ่ม เราเริ่มเพิ่มเบ็ดหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตามกำลังของเรานะ ตามกำลังของเรา โอ้ยเข้าหนึ่ง จบแล้วกูดูทรง หกมา โอ้ยหกมาก็ไม่ทัน หกมาให้ช้ำใจอะมาก็ไม่ทัน ตอนนี้ต้องเมงเมงแล้วเหรอเรา ตอนนี้สงสัยต้องเมงเมงแล้วว่ะทุกคน อ่ะ จัดไป เมงเมงไปอีกรอบที่สองอะ มาดูเมงเมงใบนี้กัน เมงเมงรอบที่สอง ป๊าบขอสวยๆอะโอ้โหเขาหน้าเราต้องหกนะ สี่ขอได้เล่นอยู่เขาข้อหนึ่งไปข้อหนึ่งไปข้อหนึ่งเออขอข้อสองอะสี่มาสี่มา สี่เออสวยต้องแบบนี้สิ ต้องแบบนี้สิ เรื่องว่า เรื่องว่าเนี่ยฮะค่อยๆเล่นค่อยๆยับไป เดี๋ยวก็ดีเองทุกคน อ่าเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไม่ทันว่ะเดี๋ยวขอยังยังไม่ได้เช็คสกอร์สกอร์เลยนะ อ่ะมาสวยครับแบบนี้เขาเออเขาแต้มน้อยกว่าเรานะหน้าแรกแต้มน้อยกว่าเราโอ้โหเราต้องขออีกเข้าหนึ่งว่ะ โอ้โหหลับเลยเรา เนี่ยมันจะกินกันอยู่แบบว่าแต้มสองแต้มมากินแบบว่าให้เราเจ็บใจอ่ะเข้าใจปะ ไปกินแบบว่าให้เราเจ็บใจอ่ะแต้มสองแต้มไอเวน ใจเกิน ไม่ชัวร์ว่ะตอนนี้แต่ขอเม่งเม่งไปอีกสักทีแล้วกันนะฮะ ขอเม่งเม่งดูอีกสักทีแล้วกันนะฮะ โอ้ยโดนตอนนี้ดูทรงแล้วโดน ร้อยโดน เราต้องเข้าหกอ่ะให้เขาเข้าสองแล้วเราต้องเข้าหกอ่ะ ไม่รอดว่ะ เป็ด แดงออกน้ำเงินทางน้ำเงินออกแดงอะไรกันวะเนี่ย คนคืออะไรวะ อ่ะ จัดไป สิบแปด เค ฮะตานี้เหลือ สองพัน ไว้แก้ เหลือ สองพัน ไว้แก้ จัดไป สิบแปด เค ไอ้ลูกพ่อ เออเขาหน้าหนึ่งครับสวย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 เออเราหน้าสี่หกมาหกมา หกมาก่อน ห้าได้อยู่ถึงเขาเข้าหกเขาก็ไม่ทันเรา กินนี่มาทุกคน สวยจังเอาเรื่อง เอาแล้วว่าเอาแล้วว่าเหม่งถูกตาซะด้วยสิ เหม่งถูกตาซะด้วยสิ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ของอยู่แล้วฮะทุกคน โอเคเดี๋ยวไม้นี้ขอเย็บยับไปที่แดงแล้วกันนะฮะ ก็นี่ฮะพอเรามีกำไรมากใช่ไหมเราก็ค่อยๆเล่นเหมือนเดิมฮะไม่ต้องไปรีบร้อนนะฮะ ค่อยเล่นไปสมมติไม้นี้โดนไม้หน้าได้ทบอะไรประมาณนั้นนะก็แล้วแต่ ตอนนี้ก็เป็นทฤษฎีผมอะ step ใคร step มันอะว่างั้นเถอะ สวย กินนิ่มไปอีก นะทุกคน นะ สุดยอด ยอดสุดยอด เส้นสวยว่ะ เส้นสวยว่ะถ้ามันเป็นไปตาม pattern นะสวยมากเลยอะ pattern เนี่ย มา ก็ผมว่าคนไทยไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะเกมเนี่ยถือว่าเล่นก็ไปเยอะแต่ต่างชาติเล่นเยอะมากอะเกมแบบนี้สวย ถึงเขาเข้าหกเขาก็ไม่ทันเราเห็นปะ กินแบบว่าลุ้นแบบว่าไม่ต้องมาแบบว่าจะโดนใบที่สามเหมือนบาคาร่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันเพื่อมันเข้าแบบนี้มันชัวร์เข้าใจป่ะแบบว่าเราดูเราดูรู้เรื่องแล้วว่ามันชัวร์ ไม่ต้องมานั่งเก่งแบบว่าโอ้โหใบที่สามจะโดนแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย ต่อฮะต่อ มับ อืมสี่ได้อยู่โอ้เขาเข้าห้าว่ะเราต้องหก เราต้องหกเอ้ยเขาเข้าสามเราต้องหก หก สี่เอ้าได้ละเสมอเหรอโอ้โหเสียค่าตกไปนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ฮะถ้าเสมอเนี่ยเห็นไหมถ้าเสมอที่แปดแต้มได้สี่ต่อเสมอห้าแต้มอะไรนะห้าแต้มได้หกต่อสี่แต้มกับสิบแต้มได้สิบต่อถ้าเสมอสองหรือว่าสิบสองแต้มเนี่ยจับไปแปดสิบแปดต่อนะฮะทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะเราควรแยบไว้นะนี่แยบไว้ตาละสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบพอ แยบเสมอไว้นิดหน่อยก็พอไม่ต้องไปใส่เยอะ แต่พูดถึงเนี่ยเราเลิกได้แล้วนะบอกให้ กำไรจะแล้วนะทุกคนสองเออเข้าแต้มมาสวยถึงเขาหกเขาก็ไม่ทันนะ กินนิ่ม เล่นที่เกม คน ก็กินยับเสมอไปนะตาเลย ตาเจ็ดสิบพอเข้าแปดสิบแปดต่อมาทีนี่ โหดแล้วนะ ก็แปดสิบแปดต่อมาทีก็โหดแล้วนะทุกคน
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
อ่าครับ ไปต่อกันฮะไปต่อกันฮะ หกมาก่อนเออได้อยู่สี่กับสี่ครับมาเจอกันหน่อยเอาข้อสองขอสามขอสามสามเอาแบบฉิวเฉียดเออกินนิ่ม ยอดโอ้โห ได้เรื่อยๆเลยว่ะทุกคน ได้เรื่อยๆเลยว่ะ ไปอย่างเงี้ยแหละเรื่อยๆโดนตาไหนก็ค่อยหยุดแล้วกันนะฮะ โดนตาไหนก็ค่อยหยุดแล้วกันนะ ไปเรื่อยๆไหนก็พักไม่รักก็พอ อ่ะ เออเข้าหกสวยครับกินนิ่มแบบนี้กินนิ่มกินนิ่มมาทุกคนโอ้โห ถูกมากี่ไม้ติดแล้ววะเนี่ยถูกมากี่รอบติดแล้ววะเนี่ย ฮะ กี่รอบติดแล้ววะทุกคน โคตรโหดกระโดดตบ โคตรโหดกระโดดตบมาทุกคน อ่ะผมยังชอบแดงอยู่เลยวะทุกคน แดงต่อให้ชอบอะไรก็ไปนั้น เรื่อยๆฮะ เสี่ยงโดนมาไม้นี้เสี่ยงโดนมา เขาออกอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมลูกเต่ามันตะแคงกันนะ
What?
โกงปะนี่ ลูกเต่าตะแคงไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วลูกเต่าตะแคง ไม่ใช่แล้ว ไฟเต่าจะเริ่มดำเนินการตามกระบวนการของโต๊ะนี้ทางเราต้องขออภัยเออมันจะตะแคงอย่างนั้นไม่ได้นะ เข้าหนึ่งไปดิ เข้าหนึ่งไปดิ สามสวยโอ้โหเราโดนนี่ว่ะโอ้โหสวยอะไรวะ โอ้โหตอนแรกเต่าตะแคงมีด้วยเหรอ ใจว่าเจอแบบนั้น ฮะไม่เป็นไร ให้อภัยให้อภัย โอเคช็อตนี้ขอไปแก้มือแก้มือ แก้มือแก้มือ โดนไปตามเมื่อกี้ โอ้โหเจอเต่าตะแคง อ้าวหกสวยครับมา เจอเราบ้างล่ะกินนิ่มแล้วทรงนี้ กินนิ่มแล้วทรงนี้ถึงเขาเข้าหกเขาก็ไม่ทันนะเห็นไหมเราไม่ต้องมาเสี่ยงลุ้นใบที่สามเลยอะ สวยจัดประหลัดปอกนะทุกคน ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเกมบาคโบให้ได้รู้จักกันนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้ากราบสวีดัสสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย